แล้วปกตินะเวลาผมผมสอนหนังสือใช่ไหมฮะผมก็เอารายได้ <laughs> เอาแบบเบสิกเลย
ตั้ง
หักค่าใช้จ่ายใช่ไหม
อืม
แล้วผมก็จะบอกค่าใช้จ่ายมีค่ามีต้นทุนอ่ามีขายมีบริหารอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
แล้วเราก็เอามามาหักกันอย่างเงี้ยไหม
อ่าอย่างนี้สอบตกเลยค่ะอาจารย์
แบบนี้นะครับสอบตก อ่าเพราะว่าแม้มันจะได้ผลลัพธ์ที่ตรงก็ตามแต่ว่าเขาต้องการดูว่าเรารู้แบบรูปแบบงบการเงินของกรมพัฒน์ไหมด้วย
เท่ากัน รูปแบบรายการย่อที่ต้องมีในงบการเงิน เฉพาะงบกำไรขาดทุนเท่านั้น
อืม
ซึ่งมีอยู่สามรูปแบบ และนี่ไม่ได้หนึ่งในรูปแบบนั้นเลย
นี่เป็นรูปแบบของผมเอง <laughs> ผมทำนี่ผมเสร็จแน่นอน
<laughs> สอบตก
และส่วนใหญ่เขาจะให้ทำนะก็ให้ทำในรูปแบบของงบกำไรขาดทุน
อือหือ
งบแสดงฐานะการเงินไม่ค่อยให้ทำเท่าที่ผมเจอข้อสอบมาเลยงบกำไรขาดทุนกับนั่นแหละงบกำไรขาดทุนอย่างเดียวเลยดังนั้นนะถึงตอนนี้แล้วเราก็ดูรูปแบบมันไปหน่อยนะครับเพราะว่าตอนสอบนึกภาพนี้ให้ดีว่าอย่าไปทำสอบ
อืม
<laughs> เสร็จนะเราก็ต้องทำรูปแบบของกรมพัฒน์ที่กำหนดซึ่งรูปแบบของกรมพัฒน์ที่กำหนดมามันจะมีอยู่ด้วยกันอาจารย์ยกสามใช่ไหมฮะ
ค่ะอาจารย์
อันนี้แบบขั้นเดียวจะผ่านก่อนขั้นเดียวนี่มันตามตามหน้าที่นะตามลักษณะอันนี้มีอันเดียวอ่ะโอเคอันนี้ก่อนปึ๊บอันนี้ไม่เกี่ยวมันก็จะมีรูปแบบนี้นะครับตอนสอบคุณก็ดูด้วยว่าคำสั่งเขากำหนดให้คุณเนี่ยทำรูปแบบไหนนะครับเราต้องทำให้ตรงกับที่เขาสั่งนะครับตามลักษณะค่าใช้จ่ายต่อไปตามหน้าที่นะครับตามหน้าที่เนี่ยจะมีแบบขั้นเดียวกับแบบหลายขั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มันก็จะมีหลายขั้นไงแบบหลายขั้น
เออนี่ค่ะเนี่ยค่ะ ถูกแล้ว
อ่าโอเคดังนั้นตอนสอบดูกันมาคราวนี้ดูหน่อยนะครับตอนสอบก็ต้องเป็นแบบนี้อันนี้แรกก่อนอาจารย์เจี๊ยบอธิบายเลยครับ
ค่ะอาจารย์ งบกำไรขาดทุนจำแนกค่าใช้จ่ายตามลักษณะของค่าใช้จ่ายนะคะ ซึ่งตามลักษณะของค่าใช้จ่ายหากพูดถึงความคุ้นเคยของนักบัญชีแล้วก็เคยเห็นรูปแบบนี้ไหมคะ หมายถึงปฏิบัติจริงๆ ใครเคยเห็นงบกำไรขาดทุนที่เป็นลักษณะนี้บ้างนะคะ ที่อ่ะโอเคแหละ โชว์รายได้หลักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรายได้จากการขายหรือรายได้จากการให้บริการ โชว์รายได้อื่น แต่ตัวที่มันจะพิเศษมันจะอยู่ที่ข้อสามข้อสี่ข้อห้าข้อหกข้อเจ็ดข้อแปด
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตัวนี้นะ
อือหือ
มันพิเศษยังไง
พิเศษตรงที่ว่ามันจะต้องมาโชว์ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสินค้าสำเร็จรูปและงานระหว่างทำว่ามีการเปลี่ยนแปลงในปีเท่าไหร่
เอาต้นลบปลายอะไรอย่างเงี้ยนะ
เอาเอาต้นงวดลบปลายงวดเป็นตัวเปลี่ยนแปลง งานที่ทำโดยกิจการและบันทึกเป็นทรัพย์สินมีไหม ถ้ามีก็บันทึกเออใส่ยอดเข้ามา